ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเทิงนะคะตำบล หรืออำเภอตับเต่าเนี่ย อำเภอตับเต่านะคะ คือแรงมากหมู่บ้านนี้โดนแรงมากดูสิ บ้านนี้โดนแรงมากนะคะเพราะว่าเหมือนน้ำมันเป็นน้ำป่านะแม่ ใช่ไหมเหมือนเป็นน้ำป่าที่มันทะลักลงมาหมดเลยนะคะ มันทะลักลงมาหมดเลย เก็บไม่ทันเลยนะคะเนี่ยเก็บไม่ทันเลยชาวบ้านเก็บไม่ทันเลย ความเสียหายของชาวบ้านนะคะ ตอนนี้รถกำลังฉีดล้างถนนนะคะ หมดเลยนะคะวันนี้เราจะไป เอาตัวอำเภอตับเต่า ใช้เวลาอีกนานขนาดไหนคะ นี่ตับเต่าแล้วบ้านตับเต่าแล้วเนี่ย โอเค
เลยค่ะ
ได้เลยค่ะใครเอานี่ก็ได้นะคะใครเอามาก
ขอบคุณค่ะ
อันเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
บ้านนี้กี่คนนะคะตรงนี้
แม่นมดลายปุ่นบ้านสองหลังเนี่ย
ทหารนู่นน่ะ
อ๋อเหลือถุงหนึ่งนะให้ทหาร แล้วเหรอคะ
นี่แล้วขนม
ไม่นี่ในบ้าน ข้าวกล่องไหมคะ มีกี่คนเจ้า มาเอาเลยเจ้า
เอาเลย
มีกี่คนเจ้า มาจากเชียงรายแล้วเนี่ยดูในยู เดินดูอ่ะมันเป็นดอยแล้วทำไม ถึงน้ำท่วม
เดี๋ยวจะพามาดูอ๋อมันเป็นแม่น้ำหรือว่ามันไม่ได้เป็นคะตรงเนี้ย อ๋อ มันถึงน้ำมันถึงลงมาจากข้างบน น้ำมันถึงลงมาจากข้างบนไง
น้ำเหมือง น้อยแล้วจากแม่น้ำทุกคนแม่น้ำหนาวก็เลยทะลุมานี่เลยมันก็ทะลุมาตรงนี้
อืม อืมโอเคขอบคุณค่ะดูแลตัวเองกันนะคะ เจ้าเจ้า ตอนนี้เราแจกข้าวของเราหมดแล้วนะคะ120กล่องไม่พอนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอีกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาของแห้งมาอีกเนาะแต่จริงๆแล้วอะน่ามองว่าเป็นของสดดีกว่า
ใช่ ก็พรุ่งนี้จะมาตั้งทำ
ทำลงเป็นโรงทานที่นี่เลยอ๋อโอเคดี
มันมีของสดด้วยของแห้งด้วย
เออดี
จะมาทำโรงทานนี่เลย
เออดี
พอดี ทางนั้นเขาติดต่อกับอบต.ตับเต่าอะไร
อ๋อโอเคดีค่ะดีค่ะ
สถานที่ไปให้
ดีค่ะดีค่ะ นี่ฝนลงอีกแล้วนะคะ คือน้ำจากทางฝั่งรถที่ถ่ายเนี่ยค่ะ แม่ลามันพังไปฝั่งนู้นเลยเนาะ
ใช่จากคูลงมาด้วยมาแบบปืนก็น่าจะขาด
ตอนนี้ต้องเอาหินมาลงแล้วนะคะเพราะว่าถนนมันจะขาดแล้ว
เก็บหน่อยกันละกลัว
นี่ค่ะฝนตกตลอดเวลานะคะ
ข้าวอีกนะนันยายบอกว่าไงเมื่อ โดนกับเบื้อง
โอ้ยยายโดนกระเบื้องบาดอยู่บนหลังคาเอ็นดูนะคะเอ็นดูคนแก่ ทหารน่ารักมากประเทศไทยเนี่ยทหารน่ารักจริงๆเลยน้องทหารเป็นทหารเกณฑ์นะคะเมื่อกี้เขาไม่พอแม่ลาเขาเดินมาขออีก20กล่อง เขาบอกไม่พอครับ เขา คือเขาต้องการแบบเนี้ย เขาต้องการอาหารเหมือนที่เราทำไปเนี่ยค่ะ เราก็มีความสุขกับบ้านเรานะคะ การได้ช่วยเหลือกันไม่ได้มาก เป็นแค่ ...01 เราก็มีความสุขแล้วค่ะ นะคะ เราก็ เป็นคนไทยด้วยกันเราก็ช่วยเหลือกันนะคะ อย่างน้อยเราก็ให้เขาได้ทานอาหาร สักมื้อ ที่เราทำได้ ความสุขมันอยู่ที่รอยยิ้ม รอยยิ้มของเราก็คือความสุขของพวกเขา เราทำอะไรไม่ได้เลย เราเห็นเราก็เศร้าใจ เห็นบ้านมีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยค่ะ ก็สงสาร ตอนนี้ซาน่ากำลังจะกลับตัวเชียงรายนะคะ ฝนตกหนักมาก
ขนาดจะกลับ